สวัสดีครับผม มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ขายที่ดินออนไลน์ by เอกดุลวิทย์นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูที่ดิน อ่า ยี่สิบเอ็ด ไร่ เก้าสิบหก ตารางวานะครับ อยู่ที่ตำบลวังเย็น อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ในเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่นะ มันจะมีอ่าไม้ประดับ แล้วก็มีสวนผลไม้ แล้วก็มีบ้านหนึ่งหลังนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะบอกเส้นทางที่มาแปลงนี้นะครับ ด้านหน้าผมเนี่ยนะครับ ที่อยู่เนี่ยนะ มันจะเป็นทางเข้าหมู่บ้านของหมู่บ้านวังเย็นนะครับ ตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านวังเย็นนะครับ ห่างจากถนนหลักที่จะเข้ามาเส้นนี้นะ เดี๋ยวผมเริ่มจากกาญจนบุรีวิ่งมาด่านมะขามเตี้ย แล้วก็เลี้ยวลงมาในหมู่บ้านนี้นะครับ ห่างจากถนนหลัก สามสองศูนย์เก้า น่ะประมาณ สาม กิโลนะครับ ห่างจาก กรุงเทพสายใต้ครับ จับตรงนั้นมา หนึ่งร้อยสามสิบหก กิโล กาญจนบุรี ยี่สิบหก กิโลนะครับ ห่างจากความเจริญของ พื้นที่นี้นะ ที่ใกล้ๆเลยมีเซเว่น ซีเจ บิ๊กซีนะครับ เขาเรียกสามแยกยางเกาะนะครับ ประมาณ ห้า กิโล ห่างจากอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะครับ ประมาณ สิบสาม กิโล ส่วนด้านหน้าผมเนี่ย <coughs> มันจะเห็นเป็นภูเขาเลยนะครับ เนี่ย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  เห็นเป็นภูเขานะครับ วิวธรรมชาติสุดๆ ส่วนอะไรอ่า area ข้างๆนะครับ เขาก็จะปลูกเป็นอ่าพืชล้มลุก ล้มลุกครับผม ส่วนใหญ่จะเป็นเช่นนั้น เป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ เป็น ข้าวโพด เป็น ผักต่างๆที่ส่งในตลาดให้ขายกันนะครับ และส่วนด้านนี้นะครับ เป็นทางคอนกรีต เข้าหมู่บ้าน อ่า ถ้าตรงไปเนี่ย มันจะเข้าไปในหมู่บ้านที่มีอยู่ประมาณ สามสี่ หลังนะครับ เนี่ยนะ มันจะดิ่งลงแม่น้ำเลย เขาเรียกแม่น้ำแควน้อยที่มาจากอำเภอสังขะนะครับ ผ่านอำเภอทองผาภูมิ แล้วก็มาถึงจุดตรงนี้ครับ แปลงที่ดินเราอ่ะก็อยู่อ่าท้ายท้ายสวนน่ะก็จะมี ติดแม่น้ำเขาเรียกติดแม่น้ำเออผมก็พูดไม่ถูก โอเคมาเดี๋ยวผมจะพามาตรงนี้นะครับ อ่าส่วนทางเข้าเนี่ยนะครับ ทางเข้าเนี่ย บ้านเขาเนี่ยครับ บ้านของจ่าเนี่ยเขาก็จะล้อมรั้วแบบนี้ครับเนี่ยเนี่ย แบบนี้เลย ยาวตามแนวเข้าไปเลยครับ หน้ากว้างประมาณหกเมตร ส่วนด้านในที่จะเข้าเป็นประตูรั้วเนี่ยมันจะตีบไปนิดนึงประมาณสี่เมตรนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอก อ่า บอกเขาเรียกอะไรหน้ากว้างของที่ดินแล้วก็ความยาวของที่ดินนะครับ อ่าหน้ากว้างของที่ดินเนี่ยครับตามรั้วไปเนี่ยนะครับไปชนรั้วเนี่ยประมาณ อ่าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเนี่ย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 นะครับตามรั้วไปเนี่ยครับส่วนหักด้านขวาด้านขวาของที่ดินเนี่ยมันห้าร้อยสามสิบเอ็ดไปติดแม่น้ำนะครับด้านซ้ายก็ห้าร้อย ที่ติดแม่น้ำเนี่ยประมาณสี่สิบห้าเมตรนะครับทางเนี่ยเป็นทางที่อ่าจ่าเขา ทำเป็นทางส่วนบุคคลที่อยู่ในอ่าโฉนดนะครับ โฉนดเขามีบอกอยู่นะครับเนี่ยเป็นทางส่วนบุคคลเนี่ยที่เข้าไปเนี่ยครับโอเคไปเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูข้างในว่าในสวนมีอะไรบ้างนะครับไปไปกันเลยครับ ครับผมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในพื้นที่บ้านแล้วครับเมื่อกี้ผมเปิดตัวตรงนู้นนะครับถนนถนนคอนกรีตนู้นแล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยครับเดินเข้ามาถึงรั้วแล้วรั้วเราเนี่ยประตูทางเข้าก็จะประมาณเนี้ยสี่เมตรครับนะครับทางทางตรงนู้นน่ะไอ้ที่เป็นหกเมตรเพราะว่าเขาเอาไว้ตีรถสิบล้อหรืออะไรเนี่ยที่จะเอามา เอาเอารถสิบล้อเข้ามาเอาไม้ประดับนะครับผมเขาก็เลยเอาไว้ตีวงกว้างได้นะครับเนี่ยประมาณนี้สวนเราเข้ามาก็จะประมาณนี้ครับนี่เลย ไม้ประดับเขาก็จะมีประมาณสัก หลายชนิดครับ ประมาณหก เจ็ดหรือสิบชนิดได้ครับเนี่ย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 นะบริเวณข้างในแล้วจะเป็นเช่นนี้ครับนี่นี่นี่บ้านเขาก็จะอยู่ตามรั้วเข้าไปเนี่ยครับเนี่ยบ้านไปไปเดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูนะครับว่าบ้านเป็นแบบไหนนะครับ ในในในสวนเนี่ยครับไม้ประดับเขาก็จะมีเป็นไทรใบสักร้อยต้นนะครับจากทะเลจิกทะเลครับประมาณห้าสิบต้นต้นสาระประมาณ สิบ สิบกว่าต้นครับองุ่นทะเลก็ประมาณห้าสิบมะตูมก็ประมาณ สิบกว่าต้นนะครับอ่า เราเดินมาสักระยะหนึ่งก็จะมาเจอเป็นพุ่มไม้ดัดเนี่ยแบบนี้ครับนี่โรงรถเขาก็มีหนึ่งโรงบ้านเขาก็จะทรงประมาณนี้ครับเนี่ยเนี่ยบ้านบ้านนี้นะผมไม่ขออนุญาตเข้าไปแต่ผมขอถ่ายทำอยู่ข้างนอกแบบนี้นะครับให้ดู นะครับเนี่ย เนี่ยครับบ้านทรงเขาจะประมาณแบบนี้ อ่าในบ้านเนี่ยนะเขาจะมีสามห้องนอนนะครับสองห้องน้ำแอร์สามตัวอินเทอร์เน็ตมีครับ อ่าแล้วก็มิเตอร์ไฟฟ้าสองตัวไอ้สองตัวก็คือแบ่งเป็นใช้ในบ้านหนึ่งตัวแล้วก็ใช้ในสวนหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีห้องโถงในนี้มีห้องโถงหนึ่งห้องนะครับเอาไว้ห้องรับแขกเนี่ยทรงก็ประมาณนี้ครับ นะครับบ้านนะส่วนข้างๆบ้านเขาก็จะเป็นเนี่ยครับนี่นี่ แบบนี้เลยนะครับ ไม้ประดับทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยเนี่ยเกลื่อนเลยครับแบบนี้เลยไม้ประดับทั้งนั้นเลยเอาไว้เพาะชำเนี่ยกำลังเพาะเต็มหมดเลยนะครับผมอยู่ข้างบ้านนี่ส่วนข้างบ้านทางซ้ายมือเออขวาเออซ้ายมือครับเนี่ยซ้ายมือมีแอร์สองตัวให้เห็นเนี่ยน่าจะเป็นห้องนอนนะครับไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างใน ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สวนใหญ่ครับแปลงเนี้ย ยี่สิบเอ็ดไร่ นะครับทั้งนั้นเลยอ่ะตรงเนี้ยมันอยู่หน้าบ้านนะครับ เนี่ยหน้าบ้าน เดี๋ยวผมให้ดูครับ เนี่ยทรงบ้านก็จะประมาณเนี้ยนะครับ นี่เลย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง นี่ จ่าเขาไปเก็บ อ่ามะปรางมาเต็มตะเข่งเลยในไร่เขามีสวนเนี่ย นะครับเต็มตะเข่งเลย อ่ะเดี๋ยวผมพาไปเดินดูข้างๆอีกหน่อยนึง ได้ยินเสียงนกร้องเลยครับ สวนเขาใหญ่มากครับ นี่เขากำลังล้อมเลย กำลังจะทำส่ง ส่งออกให้รถนำมาอ่ามาเอาครับ ไม้ประดับครับ จ่าเขาทำไม้ประดับ สวนใหญ่แล้วส่วนส่วนอ่าผลไม้เนี่ยเขาจะแซมแบบเนี้ยนี่คือต้นส้มโออ่าจ่าเขาบอกว่าต้นส้มโอ ทับทิมสยามครับนี่นี่นี่ แล้วก็มีต้นมะม่วงเขาจะปลูกแซมทั้งไร่เลยนะครับแบบนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบนี้ครับ ตรงนี้นะเขาก็จะเป็นต้นไม้ประดับที่อายุสิบกว่าปีแล้วตรงนี้เป็นต้นลำไยนะครับเนี่ยต้นลำไย เนี่ยข้างหน้าผมก็ต้นลำไยนะครับเนี่ยเนี่ย ผมก็ไม่รู้จักหมดหรอกต้นไม้ประดับมันมีอะไรบ้าง ผมมาเดินมาสักระยะหนึ่ง มันก็จะมาสุดรั้วตรงนี้ครับ รั้วบ้านอ่าถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินน่ะมันจะอยู่แต่ขวา แอเรียข้างๆเนี่ยเขาก็จะปลูกอ้อยปลูกเป็นอ่า ปลูกเป็นอะไรนะ อ่าปลูกเป็นข้าวโพดครับแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยรั้วเขาก็จะล้อมแบบเนี้ยทั้งไร่เลยนะครับทั้งหมดทั้งสวนเลยนะครับเนี่ยเป็นรั้วลวดหนามทั้งหมดเลย เนี่ยครับสวนเขาใหญ่โอเคไปเดี๋ยวผมตัดตัดแป๊บนึงเดี๋ยวผมจะไปเริ่มตรงทางใหม่นะครับ ครับเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปเนี่ยเข้าบ้านนะครับทางเข้าบ้านเนี่ยตรงนี้นะครับแล้วผมก็มาเริ่มตรงนี้ใหม่เพื่ออ่าผมจะ เลี้ยวซ้ายไปเนี่ยครับเป็นทางเข้าสวนใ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 นบ้านเรานะนะครับ นี่เลยในสวนเรานะครับผมจะเดินไปทางนี้ส่วนต้นไม้ประดับเนี่ยมากมายอยู่อย่างเงี้ยเป็นสิบกว่าปีผมก็ไม่รู้จักหมดหรอกว่าเป็นต้นอะไรบ้างครับอ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นท้ายรถ เพราะว่ามันไกลมากมันห้าร้อยเมตรนะครับ โอเค ไป ไปเลยครับผม อ่าสวนนี้เป็นสวนใหญ่นะครับมันจะเป็นทรงแบบอ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับยาวตามไปติดแม่น้ำนู่นเลยนะครับ เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับสวนเราจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินนะครับทิศใต้เออทิศตะวันตกมันจะติดแม่น้ำ ทิศตะวันออกอ่ะมันจะอยู่อ่า เหนือที่ดินเราทางซ้ายมือเนี่ยครับซ้ายมือที่เห็นในรูปเนี่ยมันจะเป็นทิศใต้ขวามือเนี่ยครับขวามือที่มีต้นไม้เยอะเนี่ยจะเป็นทิศเหนือเนี่ยครับ จะเป็นอ่าไม้ประดับทั้งสวนแบบนี้ครับ แล้วเขาก็จะแซมไปด้วยอ่า ผลไม้ครับผลไม้ทางใต้ครับมีทุเรียนสี่สิบต้นนะครับต้นขนุน แดงสุริยานะครับ แดงสุริยายี่สิบลองกองห้าสิบเงาะยี่สิบลิ้นจี่ สิบห้า ส้มโอพันทับทิมสยามสามสิบมะยมชิด สี่สิบนะครับละมุดอีกสาม กล้วยเล็บมือนางก็มีนะครับ เนี่ยประมาณนี้เลยครับผม เนี่ยทั้งหมดเลย อ่าไอ้ที่เป็นผลไม้เนี่ยส่วนใหญ่จะประราวๆประมาณเกือบปีกว่าๆครับปีสี่เดือนนะครับที่เขาพูดให้ฟังครับจ่าพูดให้ฟังเนี่ยเราเข้ามากลางสวนก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยเมื่อกี้ผมมาทางนี้ส่วนถ้าเราหันหน้าเข้าที่เนี่ยทางด้านซ้ายมือเนี่ยครับเขาก็จะมีลวดหนาม นะครับล้อมรอบไปเนี่ยครับ แปลงนี้เขามีไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับประปามีแต่ไอ้ที่ทำสวนเนี่ยเขาใช้มอเตอร์ดึงจากแม่น้ำขึ้นมาใช้ในสวนเนี่ยครับทั้งหมดเลยนะครับ นี่เลยประมาณนี้นะครับข้างๆบ้านอ่าข้างๆสวนเราอ่ะก็จะมีเป็น อ่าชุมชนนะครับมีบ้านเห็นเป็นลายๆไปนะครับทั้งหมดเลยมันไม่เปลี่ยวนะครับแปลงนี้นะครับเห็นภูเขาด้วย นะครับผมมาอยู่กลางแปลงที่ดินแล้ว นะครับไปเดี๋ยวผมจะพาเดินลงไปดูเลยอันนี้ต้นอะไรนะครับเนี่ยเนี่ย อ่า ก็ลองลองดูกันนะครับผมไม่รู้จักหมดหรอกว่าเป็นต้นอะไรนะครับ เนี่ย เนี่ยทางทางเนี่ยจ่าเขาทำไปถึงอ่าสุดเกือบถึงแม่น้ำเลยนะครับ เนี่ยนะ ไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยผมรู้ไม่จักไม่หมดหรอกครับก็ลองดูเอา เป็นไม้ประดับและส่วนใหญ่ไม้ประดับสวนรีสอร์ทอะไรพวกนี้ครับ เขาก็จะต้องล้อมโคนใช่ไหม ล้อมโคนแล้วก็เอาไปนะครับส่วนใหญ่จะเป็นสิบปีครับแบบเนี้ย ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เนี่ยดูครับผมให้ดูใต้โคน นะครับ มันก็เตียนดีนะ อย่างนี้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวผมเดินดูเรื่อยๆนะครับ ไอ้ที่ผมพูดเป็นผลไม้นะครับต้นทุเรียนเอ่ยขนุนเอ่ยลองกองเงาะลิ้นจี่อะไรพวกนี้ครับ อาจ่าเขาเพิ่งปลูกได้ประมาณปีกว่าๆ เขาเพิ่งเริ่มทำนะครับ นี่เลยเขามีไอเดียที่จะทำเป็นสวนเปิดในการนำคนเข้ามากินนะครับมาทานแล้วคิดเป็นหัวแต่ทีนี้แต่ทีนี้ไอ้ผมจะพูดเรื่องไอ้นส สามให้ฟังนะครับมันเป็นครุฑดำเขาเอาไว้ในแบงค์นานมาก ก็เลยไม่สามารถเอามาเปลี่ยนเป็นนสสามกได้จริงๆแปลงนี้มันสามารถเปลี่ยนเป็นนสสามกครุฑเขียวได้นะครับอันนี้ต้นสาระนะครับเต็มเลย นี่ต้นสาระ เต็มเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ เนี่ยครับต้นสาระ สูงอย่างนี้เลยครับผม นี่ต้นสาระนะครับ ลูกมันจะใหญ่ๆอย่างนี้ครับ สนใจก็ทักมาหาผมนะครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดแปด สองเก้าสามเก้า นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ ผมก็ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดแปด สองเก้าสามเก้า นะครับผม ผมคุณเอกนะครับ อ่ะ ไป เดี๋ยวผมพาไปดูอีก นะครับ ตรงนี้เป็นดงต้นสาระอ่าคุณจ่าเนี่ยเขาก็จะจัดเป็นล็อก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 ไปนะครับ ปลูกต้นสาระก็ล็อกหนึ่ง ปลูกเป็นต้นอ่าไทร ไทรเขาเรียกนะไทรใบสัก ก็อีกกลุ่มหนึ่งจิกทะเลก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับเขาจะปลูกเป็นเป็นร่องเป็นร่องเงี้ยไอ้ที่โล่งๆเนี่ยเขากำลังจะทำสวนแล้วนะครับปลูกเป็นต้นทุเรียนมะยงชิด แล้วก็ลำไยอะไรก็ว่านไปเนี่ยครับเขากำลังจะลง นะครับเขามีความคิดจะลงนะครับ อ่าเนี่ยครับ เนี่ย ทางเข้าไร่เขาเนี่ย เขาก็จะโรยด้วยหินคลุกไปเงี้ยครับมันแน่นปึ๊กเลย นะครับ นี่เลย ครับ นี่ครับสวน สวนข้างๆนู่นนะครับเป็นดงกล้วยเขาก็ปลูกเลาะตามดงเขาเรียกอะไรนะตาม แนวรั้วเขาอะครับเนี่ยนั่นๆได้ได้เห็นชัดเจนนะครับ เนี่ยเนี่ยแปลงนี้มันยาวๆนะครับ ยาวเป็นสี่เหลี่ยมยาวติดแม่น้ำเลยครับผมเนี่ยผมเดินมาจากนู่นไกลๆนู่นนะครับ เนี่ยเดินมาเนี่ย นี่เลย เห็นโล่งๆเนี่ยมันไม่โล่งนะครับเขาปลูกด้วยอ่า เขาเรียกอะไรนะไอ้ที่ไม้ปักๆเนี่ยทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับ มันไม่โล่งนะครับ เขาเขาปลูกเป็นต้นไม้เนี่ย นะครับ ต้นอะไรก็ไม่ทราบนะครับแต่ที่ผมทราบแน่ๆก็คืออ่า อันนี้ต้นเงาะ นะครับ ต้นเงาะ สลับกับต้นอะไรไม่ทราบครับเนี่ยนะนั่นก็ต้นเงาะ ตรงนี้จะเป็นต้นเงาะนะครับเนี่ยนี่ดงเนี้ยจะเป็นต้นเงาะทั้งหมดเลยต้นเงาะเห็นจ่าเขาบอกไว้ว่าปลูกประมาณยี่สิบต้นนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับแซมกับมังคุดตรงเนี้ยนะครับอ๋อผมลืมบอกไปนะครับ อ่าจ่าเขาบอกว่า เขาปลูกต้นไม้เนี่ยหนึ่งปีเนี่ยไปยันบ้านเขาเลยนะ ตามเนี่ยไปเลย ปลูกไว้หมดเลยครับเป็นสวนสวนผลไม้นะครับลงไว้หมดแล้วปีกว่าๆเนี่ยเห็นไม้ปักเนี่ยใช่หมดเลยนะครับผม เนี่ยเลยครับ ตามที่ผมเอ่ยข้างต้นน่ะเขามีหมดเลยนะครับมีเงาะมี มีทุเรียนมีต้นขนุนมีลองกองอะไรเนี่ยมีหมดเลยครับอ่าเนี่ยต้นลองกองครับผม เนี่ยต้นลองกอง นะครับเนี่ยเนี่ย นี่ก็ต้นลองกองครับนี่นี่ ปื๊ดมาทางนี้หน่อย นะครับเนี่ยต้นลองกอง เนี่ยทั้งหมดเลยใบงามๆเนี่ยใช่หมดเลยครับต้นลองกอง นะครับเออรั้วเราก็อยู่ตรงนั้น แปลงนี้หน้ามันจะแคบๆหน่อยนะครับ ประมาณสี่สิบกว่า นะครับไป เนี่ยครับ ทั้งนั้นเลยที่ไม้ปักปักเดเดเนี่ยเขาเขาปลูกไว้ทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย เป็นเป็นผลไม้ทั้งนั้นเลยครับผมไอ้ส่วนไม้ที่ยืนต้นข้างบนเนี่ยเป็นสิบปีเนี่ยเป็นต้นไม้ประดับ เพื่อล้อมไปขาย และอันเนี้ยเขาเขาเริ่มพัฒนาเป็นการปลูกเป็นสวน นะครับที่อยู่ด้านล่างเนี่ยนะ อ๋อตรงเนี้ย เขามีต้นมะม่วงนะครับ เนี่ยผมมาถึงต้นมะม่วงอ่าเขาเรียกอะไรนะมะม่วงอกล่อง มะม่วงอกล่องเขามีประมาณ หกเจ็ดต้นนะครับอกล่องโบราณนะครับ นี่ให้ดูตรงหน้าก่อนครับอันนี้ต้นยางนายี่สิบสามสิบปีแล้วครับ สูงใหญ่โตมากนะครับ อยู่อ่าเกือบท้ายที่เราอะนะครับ เนี่ยครับ มาถึงต้นนี้แล้ว เนี่ย อกล่องโบราณ เขาก็จะมีเป็นอกอยู่เงี้ยครับเนี่ยเนี่ยอกล่องโบราณเต็มต้นเลยครับต้นต้นใหญ่มากเนี่ยครับ ดูคนต้นเขาสิ ต้นใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับนี่คือต้นแนะนำจริงๆแล้วมันอยู่ข้างหลังผมมันมีอีกนะครับ เรามาถึงดงอ่าเขาเรียกอะไรนะ ดงขนุน เนี่ยครับที่ปลูกไว้เต็มหมดเนี่ยเต็มหมดเลยครับในกล้องอาจจะมองไม่ชัดนะครับต้นขนุนก็จะปลูกไว้ต้นขนุน แดงสุริยาประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับนี่เลย นะ อ่ะ พอเลยจากตรงนี้มาปุ๊บนะครับ มันจะถึงติดแม่น้ำแล้วอีกสัก อ่า ตรงนี้ในเนื้อที่ตรงนี้ประมาณสักสามไร่ได้ครับนี่นี่นี่ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยนะ เขาก็จะปลูกเป็นอ่ากล้วย เขาเรียกกล้วยอะไรนะ อ่ากล้วยหอมนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นดงกล้วยหอมแล้วก็แซมไปด้วยต้นทุเรียน นะครับ ต้นทุเรียนก็จะประมาณนี้ครับ ปีกว่าๆเนี่ยต้นทุเรียนนะครับ เนี่ยใช่หมดเลยครับต้นทุเรียน นะครับเนี่ยทั้งหมดเลยในดงกล้วยนะครับ เนี่ยดงกล้วยเนี่ย ทุกล็อกเลยเขาจะแซมไปด้วยต้นทุเรียนทั้งหมดเลยต้นทุเรียนประมาณสี่สิบกว่าต้นนะครับผม เนี่ยเยอะทั้งนั้นเลยครับผมเขาจะชักล่องไว้นะ เดี๋ยวไฮไลท์ผมจะพาไปดูอ่า ที่แม่น้ำกันครับนี่ก็ต้นทุเรียนนะครับ ไป จ่าเขาบอกว่ามี ต้นละมุดเกือบจะติดแม่น้ำ อยู่ประมาณสามสี่ต้นเดี๋ยวผมพาเดินมาดู นะครับ นี่ไง ต้นละมุด ลูกออกเต็มเลยครับผม เนี่ย ต้นละมุดครับ ต้นละมุดครับ ดกมากครับ ดกกิ่งเอียงเลยครับผม สามสี่ต้นท้ายอ่าท้ายท้ายสวนเนี่ยครับ ด้านหน้าเราเนี่ยจะเป็นแม่น้ำแล้วป่ะเดี๋ยวผมพาไปดู แม่น้ำแควน้อยนะครับที่ไหลมาจากอำเภอสังขะ จังหวัดกาญจนบุรีครับผม ผ่านอำเภอทองผาภูมิสังขะมานู่นแหละครับ อ่ะเนี่ยครับแม่น้ำ ข้างๆล่างอ่าข้างๆแม่น้ำเนี่ยเขาก็จะมีนี่ด้วยครับ ต้นทุเรียน นู่นก็ต้นหนึ่งนะครับ นู่นก็ต้นหนึ่งครับระบบน้ำเนี่ยเขามีเดินมาหมดเลยนะครับทุกต้นเลยครับของผลไม้ผมลืมบอกไปนะครับ นี่ก็ต้นทุเรียนนะครับถ้าเราวาดกล้องกลับไปเนี่ย เนี่ยครับ ดงกล้วยเนี่ยทั้งหมดเลยจะเป็นดงทุเรียนทั้งหมดเลยประมาณสามไร่ สามสี่ไร่นะครับ นะครับ อ่า พอเราวาดกล้องมาตรงนี้ปั๊บ มาถึงแม่น้ำละ เขตเราก็จะอยู่กับนั่นแหละครับ หลักหมุดอยู่ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นเลยนะครับ มันไม่ติดแม่น้ำเลยหรอกครับตรงนี้มันเป็นของกรมเจ้าท่าเขากันไว้นะ นะครับ ส่วนน้ำเหรอ ตรงนี้เขาก็จะดึงน้ำมาใช้เนี่ยครับ นู่นตรงนั้นน่ะจะดึงน้ำเอาไปใช้ในสวนนะครับ อ่าพอติดแม่น้ำเนี่ย จ่าเขาก็จะเดินอ่าทำเป็นคัน ต่างระดับสามระดับนะครับอ่าระดับที่หนึ่งก็อยู่ข้างบนนู่นสโลปลงมาอันดับที่สอง แล้วก็อันดับที่สามตรงนี้เลยครับไปเดี๋ยวผมพาไปดูแม่น้ำแล้วก็จะได้จบรีวิวกันตรงนี้นะครับ แปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลอ่าวังเย็นอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมนสสามสามารถเปลี่ยนเป็นนสสามกได้จ่าเขาเปลี่ยนยังไม่ได้เพราะว่า โฉนดอยู่ในแบงค์นะครับ นานและก็เลยเอาออกมาทำเป็น อ่านส สามกคู่เขียวไม่ได้ครับ โอเคแปลงนี้ขายอยู่ที่อ่าสิบสามล้านห้าแสนบาทนะครับผม ส่วนฝั่งนู้นอ่ะเป็นของตำบลกอนโดอำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเขาก็จะทำเป็นแนวสันกั้น อ่ากั้นตลิ่งพังแบบนี้นะครับนั่นน่ะสวยงามมากนะครับอันนี้เป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับผม อ่า ในที่เราก็จะมีต้นข่อยอยู่อ่าเกือบติดแม่น้ำนะครับหนึ่งต้นนะครับเนี่ยแบบนี้เลยสนใจก็ทักมาผมนะครับศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดแปด สองเก้าสามเก้าหรือทัก ไอ ดี ไลน์ผมมาก็ได้ครับศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดแปด สองเก้าสามเก้าเช่นกันนะครับโอเคผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
Wish you love, wish you love, wish you love. I said been good after all. Wish you love, wish you love, wish you love. And please think of me. Wish you love, wish you love, wish you love. That you said been good after all. Wish you love, wish you love, wish you love. And please think of me.